Moi สวัสดีค่ะ พบกับครูก้อยนะคะ ในห้องเรียนภาษาฟินค่ะ วันนี้ครูก้อยจะมาสอนเพื่อนๆเนี่ยในเรื่องของกฎการเปลี่ยน K-P-T หรือภาษาฟินเขาก็จะเรียกว่า K-P-T-Vaihtelu นะคะทำไมจะต้องมีหรือต้องเรียนใช่ไหมคะ อย่างแรกเลยเนี่ยคำบุพบทของภาษาฟินเนี่ยจะเขาเรียกอะไรมีโครงสร้างวิธีการใช้เนี่ยไม่เหมือนกันกับภาษาไทยคำบุพบทคืออะไรใช่ไหมคะคำบุพบทก็คือคำที่ใช้บอกตำแหน่งของคนสัตว์สิ่งของอย่างเช่นบนล่างใต้ข้างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเป็นภาษาไทยเนี่ยคำบุพบทเขาจะมาก่อนคำศัพท์อย่างเช่นถ้าครูก็จะบอกว่าฉันอยู่ในร้านค้าเอ่อฉันอยู่ในคำว่าในเนี่ยมันคือคำบุพบทถูกไหมคะมันจะมาก่อนคำว่าร้านค้าฉันอยู่ในร้านค้าแต่ภาษาฟินเนี่ยคำบุพบทเนี่ยจะไปเติมเอาข้างหลังก็คือ olen kaupassa เอาคำว่า sa ที่แปลว่าข้างในอะค่ะมาเติมเอาตรง kauppa แต่ทีนี้เนี่ยก่อนจะเติมเนี่ยเขาก็ต้องดูก่อนว่าคำว่า kauppa เนี่ยมันมีเปสองตัวไหมถ้ามันมีเปสองตัวเขาต้องตัดให้เหลือตัวเดียวค่ะก่อนที่จะเติมได้เพื่อจะให้มันถูกหลักไวยากรณ์ของเขาก็จาก kauppa ก็เปลี่ยนเป็นเหลือเปเดียวนะคะก็จะกลายเป็น kaupassa อ่าทีนี้เรามาลองดูกันอย่างละเอียดนะคะว่ามันมีตัวอะไรบ้างแล้วก็เดี๋ยวครูก็จะยกตัวอย่างนะคะอ่าครูครูก้อยก็จะแบ่งเป็นสองคอลัมน์นะคะมีเสียง vahva กับ heikko vahva ก็จะแปลว่าแข็งแรง heikko ก็จะแปลว่าอ่อนแอแต่ในที่นี้เนี่ยมันเป็นเสียงเนี่ยครูก้อยก็เลยแปลเป็นภาษาไทยว่า vahva ก็คือเสียงหนัก heikko ก็คือเสียงเบาก็คือจากคำศัพท์ที่มันมีเสียงหนักเนี่ยค่ะจะต้องผันเปลี่ยนให้มันเป็นเสียงเบาอย่างเช่นคำศัพท์ที่มันมีกอสองตัวเราต้องเปลี่ยนให้เหลือกอเดียวเปสองตัวก็ก็ต้องเปลี่ยนให้เหลือเปเดียวเตสองตัวก็ต้องเปลี่ยนให้เหลือเตเดียวเวลามีกอก็คือตัดออกไปเลยเป็นเปเปลี่ยนเป็นเวเตเปลี่ยนเป็นเด n กอเปลี่ยนเป็น n g n อ่าตรงนี้ครูก้อยทำเครื่องหมายเพราะว่ามันอยู่กลุ่มเดียวกันอันนี้เดี๋ยวครูก้อยจะบอกทริคให้จำง่ายๆนะคะมันอยู่กลุ่มเดียวกันเพราะว่าเราก็เปลี่ยนไปตามตัวหน้าเลยค่ะอย่างเช่น N T ตัวหน้าคืออะไร N ใช่ไหมเราก็เปลี่ยนเป็น N N M P ตัวหน้าคือ M เปลี่ยนเป็น M M L T ตัวหน้าเป็น L ก็คือเปลี่ยนเป็น L L R T ตัวหน้าเป็น R ก็เปลี่ยนเป็น R R อ่ะมาดูคำศัพท์นะคะอย่างเช่นแอฟริกาถ้าเราจะเปลี่ยนใช้ใส่ sta เข้าไปเนี่ยเราก็มี K สองกสองตัวใช่ไหมแล้วก็ตัดออกไปตัวหนึ่งค่ะมันก็จะกลายเป็น Afrikasta เนี่ยค่ะ นะคะ ต่อไป Eurooppa ถ้าจะพูดว่า Euroopassa ล่ะ มีเปสองตัวก็ตัดตัวหนึ่งให้มันเหลือเสียงเบาเห็นไหมคะ ก็เป็น Euroopassa อืม เสร็จแล้ว konsertti จะบอกว่าอยู่ในคอนเสิร์ตล่ะ มันมีเตสองตัวใช่ไหมตัดไปตัวหนึ่ง Konsertissa นี่ค่ะ แล้ว Turku เขาบอกกฎเขาบอกว่ากอให้ตัดออกใช่ไหมคะ ก็ตัด ถ้าบอกว่าอยู่ในตุรกุล่ะ เมืองตุรกุ เราต้องบอกว่า Turussa เพราะเราตัดกอออก อืม เสร็จแล้ว kylpy อาบน้ำ ถ้าบอกว่าอยู่ในอาบน้ำล่ะ อาบน้ำอยู่หรืออยู่ในอ่างอาบน้ำเนี่ย มันเป็นเปใช่ไหมคะ ต้องเปลี่ยนเป็นเว Kylvyssä อ่า ต่อมา katu เป็นเต ต้องเปลี่ยนเป็นเด ถูกไหมคะ ก็ต้องเป็น kadulla ต่อไปเฮลซิงกิ N กเปลี่ยนเป็น N G เราบอกว่าอยู่ในเฮลซิงกิก็ต้องเป็น Helsingissä ต่อมา N N Irlanti ถ้าบอกว่า อ่ะ อันนี้ใส่เป็น genitiivi หรือความเป็นเจ้าของเปลี่ยนใส่เป็น N นะคะ แล้วก็ต้องเป็นมันเป็น N T อยู่ใช่ไหมอันนี้ เราต้องเปลี่ยนเป็นอะไรคะ N N ใช่ไหมอ่ะ ก็เป็น Irlannin เสร็จแล้ว kamppa จะบอกว่า kampalla M P ตัด P ออกเปลี่ยนเป็น M M Kammalla Ilta อ่ะ L T เปลี่ยนเป็น L L ก็เป็น Illalla Parta R T เปลี่ยนเป็น R R ก็เป็น Parran โอเคนะคะ อ่ะ ยกตัวอย่างประโยคนะคะ Minä asun Helsingissä ก็แปลว่า ฉันอาศัยอยู่ใน ในเฮลซิงกิ และคำว่าเฮลซิงกิก็คำดั้งเดิมของมันนะคะ ก็จะเฮลซิงกิ เห็นไหมคะ เพราะมันมี N กก็ต้องเปลี่ยนเป็น N G ก่อนที่เราจะใส่ สะ ต่อไป Tänään illalla olemme kotona วันนี้ในตอนเย็น เห็นไหมคะในตอนเย็นคำว่า illalla ก็มาจากคำว่า ilta นะคะ ilta พอมันเป็น L T ก็ต้องเปลี่ยนเป็น L L มันก็เลยกลายเป็น illalla Olemme kotona ตรงนี้ครูก้อยไม่ได้ใส่ me me olemme kotona แต่มันก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะ olemme ก็บอกอยู่แล้วว่ามันคือพวกเราอยู่บ้าน ต่อมาตัวอย่างข้อสุดท้ายนะคะ Sinä olet konsertissa คำว่าก้นเอ่อคุณอยู่ในคอนเสิร์ตในคอนเสิร์ตคำว่าคอนเสิร์ตก็คือมาจากคำว่า konsertti แล้วคือมันมี t สองตัวใช่ไหมคะ ก็ตัดให้เหลือตัวเดียว ก็เลยกลายเป็น konsertissa เมื่อกี้เราก็ได้เห็นไปแล้วนะคะ การเปลี่ยนกอเปเต ทีนี้เรามาดูในกรณีที่เราไม่ต้องเปลี่ยนนะคะ ไม่มีการเปลี่ยนกอเปเตก็ต่อเมื่อ ข้อที่หนึ่งมันลงท้ายด้วยเอ่อ s ก s t หรือ t กตัวอย่างเช่น disco เห็นไหมคะ มันมี s กถ้าเราจะบอกว่าอยู่ในดิสโก้เราก็คือเติม sa ไปได้เลย แล้วไม่ต้องเปลี่ยน s กทั้งสิ้นนะคะ อย่างเช่น อ่ะ olen diskossa เห็นไหมคะ ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเลยนะ เติมไปได้เลย posti ล่ะคะ อ่า เปลี่ยนเป็น postissa มันมี st เห็นไหมคะ อ่ะ ก็ไปเลย postissa ใส่ sa ไปเลย ไม่ต้องเปลี่ยนค่ะ ต่อมาในกรณีที่สอง เมื่อคำที่ลงท้ายด้วยสระสองตัวติดกัน ก็ไม่ต้องเปลี่ยนเช่นกัน อย่างเช่นคำว่าว่าป่า เห็นไหมคะ มันมีตัว r กับ r สระสองตัวติดกัน ตรงนั้นตรงเปเนี่ยไม่ต้องเปลี่ยนเป็น v แล้วนะคะ เอ่อ อย่างเช่น ว่าป่าสะ อย่างเงี้ย ก็คือเติมไปเลยสะ ตัวนี้ก็ไม่ต้องเปลี่ยนเป็น v keittiö ก็ keittiössä ไปเลยนะคะ เห็นไหมคะ มันเป็นเตเตสองตัว แต่ไม่ต้องเปลี่ยนนะ เพราะมันมี e e มันคือสระสองตัวติดกัน keittiössä นะคะ ไม่ต้องเปลี่ยนใส่ไปเลย เป็นยังไงกันบ้างคะ มันไม่ยากอย่างที่คิดใช่ไหมคะ ต้องฝึกให้เป๊ะๆแม่นๆเลยนะคะ เพราะว่ามันใช้แบบเยอะมากเลยในการเรียนภาษาฟิน ถ้าได้อันนี้แบบเป๊ะๆเนี่ย จะช่วยให้การเรียนภาษาฟินเนี่ยง่ายขึ้นมาเยอะมากเลยค่ะ ยังไงถ้าครูก้อยสอนเร็วไปช้าไป หรืออยากให้เพิ่มอะไรตรงไหนเนี่ยให้ช่วยกันคอมเมนต์เข้ามานะคะ ครูก้อยจะได้ปรับปรุงสำหรับวิดีโอต่อไปค่ะ และถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ให้ครูก้อยด้วย มันเป็นกำลังใจที่สำคัญมากที่จะให้ครูที่จะทำให้ครูก้อยเนี่ยมาทำวิดีโอต่อไปให้เพื่อนๆ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe สำหรับติดตามถ้าไม่อยากพลาดวิดีโอของครูก้อยนะคะ และถ้าใครเห็นว่าวิดีโอของครูก้อยเป็นประโยชน์เนี่ยช่วยกันแชร์เยอะๆเลยนะคะ เพื่อที่จะให้เพื่อนคนไทยที่เราเรียนภาษาฟินกันอยู่เนี่ยได้ดูวิดีโอครูก้อยกันเยอะๆนะ สำหรับวันนี้ครูก้อยไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เฮ้เฮ้